เอ่อเข้าไม่ได้นะครับ ผมขอดูบัตรพนักงานคุณหน่อยครับ
คือฉันรีบมาตรวจงานอ่ะฉันก็เลยลืมหยิบมาเดี๋ยวฉันไปหยิบข้างในให้นะ
เดี๋ยวครับ ถ้าไม่มีบัตรก็ห้ามเข้าครับ
นี่คุณ คุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอ คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณเป็นใคร แต่ถ้าไม่มีบัตรพนักงาน ผมก็ให้เข้าไม่ได้จริงๆครับ
อืม ได้ คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นฉันจะโทรหาหัวหน้ารปภของคุณ
เชิญครับ
เฮ้ย นี่แกไม่กลัวเขาจะเป็นประธานบริษัทเหรอวะ
ประธานบริษัทแล้วยังไงครับ ถ้าไม่มีบัตรพนักงาน ผมก็ไม่เข้า ผมทำตามกฎของบริษัทครับ
โอ้โห เอ็งนี่สุดยอดเลยว่ะนับถือ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ คุยกับหัวหน้าคุณซะ
สวัสดีครับหัวหน้า
โห คนที่คุณห้ามเข้าอ่ะชื่อคุณนาใช่ไหม
ผมไม่รู้หรอกครับ ว่าชื่ออะไร ผมแค่ทำตามกฎของบริษัทครับหัวหน้า
แล้วคุณได้ไปทำตัวเสียมารยาทอะไรเขาหรือเปล่า
ผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนครับ หัวหน้าวางใจได้เลยครับ
อืมงั้นก็ดีละ คนที่คุณห้ามเข้าน่ะเขาเป็น ซี อี โอ เป็นประธานบริษัท พอดีเขาว่ามาตรวจงานนะยังไงก็ให้เขาเข้าไปได้เลยนะ
ครับหัวหน้าครับ
ฉันเข้าไปได้หรือยัง
เชิญเข้าได้เลยครับ
แต่ฉันไม่มีบัตรนะฉันเข้าไปได้แล้วเหรอ
เข้าได้แล้วครับ หัวหน้าผมอนุญาตแล้วครับ
อ้าว เดี๋ยวหลังเลิกงาน เข้าไปพบฉันที่ห้องหน่อย
ได้ครับ
แก เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับเจ้านาย เจ้านายเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณโจ้ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปคุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันไล่คุณออก
ทำไมล่ะครับเจ้านาย ผมทำอะไรผิดเหรอครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัท และผมก็ทำตามกฎระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัด
คุณเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วไง เวลาฉันจะอธิบายให้คุณฟัง คุณก็เถียง
แต่เจ้านาย
คุณไม่ต้องพูดแล้วคุณรีบเก็บข้าวของของคุณแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันซะ
เฮ้ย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  ฉันต้องเรียกแกว่าหัวหน้าโจ้ใช่ไหมวะ แหม ได้ดีไม่ดีแล้วอ่ะ อย่าลืมเพื่อนคนนี้นะเว้ย
เรารู้ว่านายไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ แต่เราอ่ะต้องรีบเก็บข้าวของออกจากที่นี่แล้ว
นี่แกจะเล่นตัวไปไหนวะฮะ ฉันได้ยินท่านประธานพูดว่าให้แก ไปเป็นหัวหน้ารปภที่สำนักงานใหญ่เลยนะเว้ย
เป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็เมื่อกี้อ่ะ เจ้านายเพิ่งไล่เราออกเองนะ
ใช่ เป็นความจริง
เจ้านายครับ เจ้านายบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าพรุ่งนี้ผมไม่ต้องมาทำงานแล้ว แล้วทำไม
ฉันไล่คุณออกจากการเป็นรปภของที่นี่ แต่ฉันจะให้คุณไปเป็นหัวหน้ารปภที่สำนักงานใหญ่แทน คุณโจ้ คุณเป็นคนขยัน เด็ดขาด และมุ่งมั่นต่อหน้าที่ของตัวเอง คนแบบคุณนี่แหละที่บริษัทของเราต้องการ คุณพี คุณควรดูคุณโจ้ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะทำตำแหน่งหน้าที่อะไร เราควรทำให้ดีที่สุดและเต็มที่กับมัน เราถึงจะประสบความสำเร็จได้
ครับ
เจ้านายครับ ผมไม่ได้ดีอย่างที่เจ้านายพูดมาทั้งหมดหรอกนะครับ ผมคิดว่าผมทำตามหน้าที่ และผมทำตามกฎของบริษัทครับ
คุณโจ้ คุณมั่นใจและลงมือทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ฉันเชื่อ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน
ขอบคุณครับ